คือกันจ้ะ เปิดเหมือนกัน พองพันกะสิ มื้อนี้มื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยน คุณจะพอตามสบายจ้า ตามสบายจ้า ขอบคุณจ้ะพ่อจ๋า ขอบคุณจ้า ขอบคุณแรงใจดีๆ พี่น้องจ้า สาลี่ชิ้นโตๆ ได้เดือนหนึ่งจ้ะ ถามว่าช่วงนี้ ตอนนี้อยู่ ป.ใด ป.4/5 เฮ้ย ป.4/7 จ้ะ ตอนนี้อยู่ทับ 7 จ้ะ งูกินหางจ้ะ ทักทายจ้า ทักทายสบายดีเด้อพ่อเด้อ ทักทายสบายดีจ้ะ ทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้กะแดดออกอีกแล้วจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ้า แป๊บๆ จ้ะ บ่ายโมงก็เข้างานจ้ะ บ่เห็นหน่วยตาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่นำก็ขอบคุณหลายๆ ไม่มีใครอยู่ก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้องจ้ะ อยู่ผู้เดียวจังซี่ อะไรมากมาย แต่มีตำบักหุ่งก็เอิ้นน้องแน่เด้อ <laughs> เอิ้นน้องแน่เด้อ ช่วงนี้น้องเป็นหวัด อยากกินแต่เป็นอีหยังเผ็ดๆ พี่สาว อยากหลายเติบอยู่ดอก คือสิหมดคลิปเรียวนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มาอัดคลิปเรียวลงใหม่เองก็สิได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ ได้ประมาณ 1 เดือน หนูก็สิเปิดแค่ 1 ชั่วโมงล่ะจ้ะ มื้อนี้หนูเฮาก็มาเปิดมื้อแรกจ้ะ หนูมาเปิดมื้อแรกตั้งแต่ 6 โมงเช้าเนาะ นาทีบ่ขึ้นจ้ะ หนูจะเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ คือยังว่าล่ะ กฎชุมชนพงพันกับเพิ่นก็ว่าสร้างปฏิสัมพันธ์เนาะ มันก็ต้องไปตามคอมเมนต์ผู้เพิ่นเข้ามาหาเฮานี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ จะไปแล้วบ่
เขาไม่รู้ เดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวเขาอยู่เลยบ่าย
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพ่อจ๋า ขอบคุณมากมายจ้ะ มาเด้อ กำลังใจให้กันจ้า อยากเข้าชุมชนนำเพิ่นคือกันจ้ะ แต่ว่าเข้าบ่ได้ เข้าไม่ได้แหละ ต้อง ช่วงนี้ก็เลยต้องย่างผู้เดียวจ้ะ อยากกินสับปะรดภูแลจ้ะพี่สาว อยากกินสับปะรดจ้า จัดไปจ้า อยากกินกะจะได้จ้ะ ก็ได้อยู่เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่สาวเด้อ ขอบคุณคำแนะนำดีๆ จากพี่ก้อยไอทีเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่สาว น้องก็ไปอยู่จ้ะ ช่วงทำงานก็ไปเนาะ คุณพี่สำราญก็สวัสดีทักทายเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีเช่นกันจ้า ทุ่มครึ่งจ้ะ 2 ชั่วโมงเนาะ ช่วงนี้ก็ไปประมาณนี้ กินข้าวเที่ยงครับ ป่นกบ อุ้ย อร่อยจ้ะพ่อจ๋า อร่อยจ้ะ กินข้าวเที่ยงครับ ป่นคือเก่านั่นล่ะ ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะเด้อ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้พงพันธุ์เนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ 1 ชั่วโมงยาวไปซะละ ช่วงนี้เนาะ พักเบรกจ้ะ ถ้าเฮ็ดบ่เต็มที่เพิ่นก็กินเอา กินเอาพี่น้องจ้ะ เพิ่นหิว ให้เพิ่นกินโลดจ้ะ เพิ่นหิว ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณยาเล็ก ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ แป๊บๆ จ้ะ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจดีๆ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกแรงใจจ้ะพี่สาว เป็นจังได๋น้อ ตอนนี้กะอยู่ตลาดบ่พี่อีท อยู่ตลาด บอกน้องนำแหน่เด้อ หรือว่าติดต่ออันเว้ากับน้องก็ได้เนาะ เพราะว่าน้องติดต่ออ้ายไปแล้ว น้องเว้ากับอ้ายบ่ได้จ้ะ เพราะว่าแชทของอ้ายมันมีรหัสเข้าเนาะ น้องก็เลยเข้าบ่ได้ มาย้อนหลังก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ผู้ใดมีองค์กรชุมชนก็พาผ่องพรรณไปนี่พี่น้อง อยากจบคือกัน เข้ามาทาง พยายามไปหาหมู่หาเพื่อนจ้ะ ช่วงสะสมเวลาต้องขยัน แม่นจ้ะพี่สาว แม่นจ้ะ แล้วเพื่อนจะกลับมา เปิดตาเปิดใจจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ฮักๆ กอดๆ ทุกคนคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ บ้านน้อยๆ ปล่อยนานๆ ขอบคุณแรงสาลี่ แล้วก็สิกลับบ้านแล้วล่ะ ไอ้คำคิดฝากแหน่เด้ออ้ายเด้อ ถ้าเห็นอันถ่ายนี่แล้วน้องจบไลฟ์ ถ้าทักน้องได้ก็ทักน้องมาแหน่จ้ะ ก็อยากเว้าอยากคุยหลายเติบอยู่ดอก คือสิหมดคลิปเรียวนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มาอัดคลิปเรียวลงใหม่เองก็สิได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ ได้ประมาณ 1 เดือน สวัสดีจ้ะพี่อีท มีดมีแล้วไม่ต้องเอามา มีดมีแล้ว มากินรองท้องไว้ก่อนเนาะ ผ่องพรรณขออนุญาตปิดไมค์จักคราวเด้อ เดี๋ยวผ่องพรรณไปหาผลไม้ก่อนจ้ะ ถ้ามีเพลงมาเดี๋ยวสิมา บ่ปิดบ่ทันเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกแรงใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้ะ เห็นกันกะแวะเข้ามานั่งในบ้านได้พี่น้องจ๋า ไม่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไร ขอให้นั่งในใจเสมอเนาะ <laughs> เลิฟๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เลิฟมากมาย ได้ทักไปแล้วจ้ะ แต่ว่าก็เข้าบ่ได้เนาะ เดี๋ยวก็สิลองใหม่อยู่จ้ะ เดี๋ยวน้องสิลองใหม่เด้อ อ้ายคำคิดเด้อ ถ้าทักบ่ได้อีกก็คือว่านั่นล่ะ จะมาแซ่บนำกันพี่น้อง มื้อเที่ยงจ้ะ มากมายนะจ๊ะ เคยเข้ามานั่งเป็นหมู่น้องเนาะ ในช่วงพักเบรกพักเที่ยงจ้ะ 1 ชั่วโมงยาวไปจ้า แค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะว่าคนเนาะ ของที่เพิ่นสำเร็จแล้วเนาะ ก็ขอบคุณคำแนะนำดีๆ เด้อจ้ะเด้อ ผ่องพรรณก็สิเอามาไว้ปรับใช้กับบ้านเจ้าของเนาะ คอมเมนต์ก็บ่ค่อยได้ตอบพี่น้องจ้า เผื่อผ่องพรรณแหน่เด้อพ่อเด้อ แซ่บเผื่อผ่องพรรณนำแหน่จ้ะ แซ่บเผื่อนำแหน่พ่อ แซ่บรองรับก็เป็นตาไปนำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง ม่วนเนาะพี่สาวเนาะ ม่วนจ้ะพี่อีท ม่วนจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ พี่สาวมาเปิดตานะจ๊ะ กินข้าวแล้วบ่พ่อ กินข้าวแล้วบ่จ้า กินข้าวแล้วบ่ คุณจ้ะพ่อ ตามสบายจ้า ตามสบายจ้า ขอบคุณจ้ะพ่อจ๋า ขอบคุณจ้า อันนี้ล่ะ ที่บ่ได้ตัดออกจากคลิปยาวเนาะ ไม่ได้ตัดออกจากคลิปยาวไปลงคลิปเรียว กะเฮ็ดไปจังซี่ สวัสดีจ้ะพี่อีท มีดมีแล้วไม่ต้องเอามา มีดมีแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้ะเนาะ ลองดู รอหลังบ่าย 3 จ้ะ <coughs> หลังบ่าย 3 เด้อ ถ้าฮู้ว่าสิติดต่ออ้ายได้จั่งใดก็บอกน้องแหน่จ้ะ เห็นบ่ อันนี้ผ่องพรรณก็บ่สามารถรู้ได้เด้อว่าเพื่อนสิเห็นผ่องพรรณบ่ เพิ่นอาจจะเห็น แต่เพิ่นบ่ได้เข้ามา เพราะว่าเพื่อนเพิ่นก็เปิดตรงกันพอดี ประมาณนี้เลยจ้ะ หลายๆ คนเพิ่นทักได้ แต่ว่าน้องบ่ได้ ก็อยากหาข้อมูล อยากหาความรู้คือกันนั่นล่ะจ้ะ ว่าทำไมไม่ผ่านสักที อยากให้ตรวจหลังบ้านให้นำจ้ะ ว่ายายจ้ะ <laughs> ต้องใส่แว่นขยายเพิ่มสายตาจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ รักๆ กอดๆ ทุกคนจ้ะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ไม่เป็นไร ม่วนคือเก่า แต่ขอพยายามไปให้ฮอดจอดให้ถึงนำเพิ่นเถอะ พยายามไปให้ฮอดจอดให้ถึงนำเพิ่นน่ะ ข้าวเที่ยงจ้า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ เป็นหยังกินข้าวเที่ยงจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่สาวที่แวะเข้ามา มาค่ะ บ่เป็นหยัง เพิ่นบ่มาก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเพิ่นก็มา มาคือเก่าแล้ว เพิ่นขายอยู่พี่น้อง เพิ่นขายอยู่จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นเข้ามานั่งอยู่กับผ่องพรรณ 1 ชั่วโมงเต็มเป๊ะนี่ ผ่องพรรณก็สิได้นาที หม่องนี้ก็สิได้กระเตื้องขึ้น อาจจะไม่เยอะ เพราะเพื่อนบ่หลาย อาจสิบ่เยอะ แต่ขอบคุณมากมายเด้อ จะได้เปิดตาเปิดใจให้กัน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เลิฟๆ นี่คุณยายเล็ก ขอบคุณพ่ออดุล ขอบคุณคุณมาโนดด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ กำลังกินครับ เปิดตาไว้เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่สะดวกจ้ะ สบายๆ จ้ะ ขอให้น้องมีแต่ความสุขเช่นกันจ้ะพี่สาว ขอให้พี่สาวมีความสุขคือกันเด้อจ้ะเด้อ เช่นกันจ้ะพี่สาว จ้า ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะเด้อ เปิดตาเปิดใจ ขอบคุณมากมายจ้า ทักทายจ้า ทักทายสบายดีเด้อพ่อเด้อ ทักทายสบายดีจ้ะ ทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็แดดออกอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวทักทายน้องเนาะ ยินดีต้อนรับจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ แวะมาทักทาย ทักทายเติมกำลังใจให้กันเนาะพี่ บาย ทักทายกันคือเก่านั่นล่ะ รถก็หลายๆ ดอกพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหนึ่งดวงตา ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ตาเดียวก็ยังดีจ้ะพ่อจ้า ขอบคุณมากมายจ้ะ <coughs> แต่ยังกินนะพ่อเนาะ ส้มตำบ่จ้ะ แซ่บเพื่อนเด้อ ยืดคอยาวปานคอห่านแล้วล่ะพี่น้อง ยืดคอหาอันก๋วยเตี๋ยวปอกๆ จ้ะ แล้วเพิ่นก็มา ไปกินออกจากปานนี้ยังบ่ทันกระเตื้องออกจากปากซอยอยู่จ้ะ แสดงว่าคนหลาย แสดงว่าคนหลาย ปล่อยไป ปล่อยไปยัง เข้าหาอ้ายจักสิจังใด มันทักหาอ้ายบ่พ้ออีหลี ทักเข้าไปแล้วมันมีรหัส ทักเข้าไปหาแม่เยื่อใย เปิดจิตใจดีแม่นจ้ะพี่สาว ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณที่เข้าใจกันเนาะ น้อง ถ้าน้องเห็นผู้ใดเข้าไปหาทุกคนจ้ะ ถ้าเห็นเข้าไปหาทุกคนจ้ะ แบบนี้แหละเพื่อน จะได้ ไปหาหมู่หา ทักหาหลังไมค์ก็บ่ได้จ้ะ ทักไปแล้ว ทักไปแล้วก็บ่เห็น ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะ ผู้ใดอยู่นำเด้อบัดนี้เด้อ เห็นอยู่ด้วยตาเดียว แต่ของคุณพี่สำราญเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ กินข้าวกินน้ำพักผ่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตามสบาย จะเปิดรองานบ่ายเขาจ้ะ รองานรอบบ่าย เตรียมงานกันเรียบร้อยแล้วจ้ะ ประมาณก็สิประมาณนี้ทุกมื้อละจ้ะ ประมาณนี้ทุกวัน ที่สะดวกจ้ะ สบายๆ จ้ะ ขอให้น้องมีแต่ความสุขเช่นกันจ้ะพี่สาว ขอให้พี่สาวมีความสุขคือกันเด้อจ้ะเด้อ เช่นกันจ้ะพี่สาว ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่สาว ขอบคุณมากมายจ้า เดี๋ยวมาให้ ไว้มาทักทาย ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่สาว ขอบคุณหลายๆ จ้ะ น้องก็มาเปิดบ้านช่วงพัก ใส่ฉันนะ